ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมคลิปนี้จนจบช่วยกดกระดิ่งกดไลค์ซับสคลาหรือแชร์นะครับให้กำลังใจอตีคุยเปียโน,โนกับทีมงานทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ